สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงเย็นๆแบบนี้ครับกับผมเช่นเคยเอฟชนายุทธนะครับ มาตามข่าวสารกันหน่อยครับก่อนจะตามข่าวสารฝากไปติดตามช่องกินผมด้วยครับชื่อช่องว่าท้องตึง Channel นะครับใน YouTube นี่แหละครับ ใครอยากไปติดตามก็ไปติดตามด้วยนะครับขอให้ได้500คนติดตามก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับฝากไปติดตามด้วยนะท้องตึง Channel ครับฝากชาวสเก็ตฟุตบอลด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวสารกันหน่อยครับของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับล่าสุดเทรนต์เนี่ยตั้งเป้าจะเป็นแบ็คขวาคนแรก ที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์หรือว่าลูกฟุตบอลทองคำในอนาคตนะครับ ทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับแบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลนะครับตั้งปณิธานที่ยิ่งใหญ่นั่นคือการเป็นแบ็คขวาคนแรกที่ได้ตำแหน่งบัลลงดอร์ส่วนให้เลือกระหว่างได้แชมป์มากมายกับถูกจดจำฐานะผู้สร้างปรากฏการณ์แก่วงการฟุตบอลทางเทรนต์อาร์โนเนี่ยขอเลือกอยากจะถูกจดจำฐานะผู้สร้างปรากฏการณ์แก่วงการฟุตบอลนะครับจะบอกว่าในประวัติศาสตร์การแจกรางวัลบัลลงดอร์มีกองหลังคนเดียวนะครับที่เคยได้เกียรติรับรางวัลนี้ก็คือฟาบิโอ คานาวาโรนะครับเมื่อปี 2006 เมื่อพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์โลกนะครับที่เยอรมนีซึ่งนั่นนะครับได้จากตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับแถมสวมปลอกแขนกัปตันทีม ดังนั้นนะครับบอลทองคำของเทรนต์อาร์โนครับยิ่งทวีความท้าทายเข้าไปอีกแต่เจ้าตัวมั่นใจว่าทำได้ก่อนแขวนสตั๊ดแน่ๆนะครับ ทางด้านของเทรนต์อาร์โนได้เปิดปากผ่านสกายสปอร์ตฟุตบอลเขาบอกว่าการได้แชมป์เวิลด์คัพกับทีมชาติอังกฤษน่าจะมีอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่มากๆและเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้ผมถูกพิจารณา ก็ยังมุ่งมั่นจะเอาบัลลงดอร์เพราะผมเชื่อว่าตัวเองมีความสามารถ ผมต้องการเป็นแบ็คขวาคนแรกที่ทำมันได้ผมเชื่อแบบนั้นใครๆอาจจะมองว่าเพ้อเจ้อแต่ผมเชื่อว่าสามารถทำมันได้เทรนต์อาร์โนถึงตอนนี้ก็โลดแล่นในวงการมาเกือบ10 ปีแล้วครับรู้ทุกอย่างนะครับตื้นลึกหนาบางอย่างโอ้โหอย่างมากเลยเคยได้แชมป์เกือบครบมาแล้วแหละกับทางลิเวอร์พูลดังนั้นเนี่ยก้าวต่อไปคือการเล่นฟุตบอลแบบประทับใจผู้คนชนิดที่ต่อให้เขา retire ไปแล้วก็ยังมีคนหยิบยกเรื่องของเขามาพูดถึง เทรนต์อาร์โนครับก็เสริมต่อบอกว่า อยากเป็นตำนานวงการฟุตบอลเป็นคนที่เปลี่ยนหน้าตาของเกมมันคือเป้าหมายหลักของผมไม่ใช่แค่ลงไปแข่งเกมแต่ลงไปพลิกเกม มันคือมรดกที่ผมอยากทิ้งไว้กับวงการเอาแบบซื่อสัตย์ต่อตัวเองคือการเป็นแบ็คขวาที่ดีสุดตลอดกาลของโลกฟุตบอล ก็ทราบว่ามีตำนานก่อนแล้วหลายคนแต่ก็จะขอเบียดเป็นอีกดาวเด่นเหนือใคร เชื่อในศักยภาพของตัวเองสามารถไปถึงนั้นได้ ไม่สำคัญหรอกว่าคุณได้แชมป์มากมายเท่าไหร่แค่ไหนได้เหรียญรางวัลมากสักเท่าไหร่เรื่องที่ใหญ่ที่สุดคือมรดกที่คุณทิ้งไว้ต่อเกมฟุตบอล และสามารถรีดเค้นศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมา เทรนต์อาร์โนครับมุ่งมั่นสุดขีดผลงานในฤดูกาลนี้ก็ทำได้ดีกับลิเวอร์พูลลงเล่นไป 11 เกมทำ2แอสซิสต์ส่วนในนามทีมชาติอังกฤษครับหลังทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 ลงสนาม 4 เกมทำ1ประตู1แอสซิสต์นะครับสำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะก็วาดฝัน อยากจะเป็นแบ็คขวาคนแรกครับที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์นะครับสำหรับเทรนต์อาร์โน ต้องมารอดูเลยครับว่าสุดยอดจริงหรือเปล่าสำหรับเทรนต์จะทำได้ไหมในอนาคตนะครับก็ ขอ เก็บความฝันนี้สร้างให้มันเป็นความจริงก่อนนะครับ รอดูแล้วกันนะสำหรับความคิดเห็นความอ่านอะไรของเทรนต์อาร์โนนะครับ ไปต่อกันที่โคพาลเมอร์หน่อยนะครับล่าสุดด้านของฮัสเซลเบงครับมองจุดอ่อนเดียวที่พาลเมอร์มีนะครับน้องหนาวนั่นแหละ จิมมี่ฟรอยด์ฮัสเซลเบงครับอดีตกองหน้าของเชลซียกย่องโคพาลเมอร์เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม มีจุดอ่อนเดียวเท่านั้นก็คือเรื่องของลูกโหม่งนะครับ แข้งวัย 22 ปีอย่างพาลเมอร์เปิดตัวอย่างยอดเยี่ยมในปีแรกกับเชลซีเมื่อฤดูกาลที่แล้วทำไป 25 ประตูทุกรายการ พร้อมก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในแข้งแถวหน้าของวงการลูกหนังอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยฟอร์มที่มันร้อนแรง ฮัสเซเบงครับที่ทำงานกับพาลเมอร์สมัยที่เป็นผู้ช่วยทีมของเกเรโซเกตในทีมชาติอังกฤษยกย่องความสมบูรณ์แบบของพาลเมอร์โดยชี้ว่าจุดอ่อนเดียวที่มีก็คือลูกโหม่งนะครับ ฉะนั้นของฮัสเซเบงครับก็กล่าวกับบอยสปอร์ตเขาบอกว่า โคพาลเมอร์เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกเมื่อเขาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ว่าเขาพยายามทำอะไรมันก็ออกมาดีไปหมดเลย เขาเล่นด้วยความรู้สึกและมันก็ได้ผลเขาเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมเขามีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมเขาไม่ต้องการดูแลมากมายอะไรและเขาต้องการแค่เล่นฟุตบอลอะไรเงี้ย พาลเมอร์เนี่ยทำให้ผมนึกถึงฟุตบอลข้างถนนสมัยก่อนผมกลัวว่าสิ่งนี้จะหายไปแต่เขาก็นำมันกลับมาสู่เกม จุดอ่อนเดียวของเขาที่คุณสามารถพูดได้ก็คือลูกโหม่งแต่เขาสามารถผ่านบอลทำประตูแอสซิสต์และยิงฟรีคิกได้เขาสุดยอดมากๆแล้วสำหรับโคพาลเมอร์ โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่จิมมี่ฟรอยด์ฮัสเซลเบงได้ออกมาพูดถึงว่าจุดอ่อนเดียวที่โคพาลเมอร์มีก็คือลูกโหม่งนะครับ นั่นแหละครับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เรื่องลูกโหม่งแต่ถ้าเรื่องอื่นแอสซิสต์จ่ายบอล การยิงประตูการปั่นฟรีคิกอะไรต่างๆดูดีไปหมดครับดูดีมีชาติตระกูลนะครับ โอ้ทุกอย่างคือครบเครื่องแล้วกันสำหรับโคพาเมอร์นะครับ ไปต่อกันที่หนูริ่งกันหน่อยครับจากนั้นของดิทมาฮาแมนครับไม่เชื่อว่าราฮิมสเตอร์ริงเนี่ยฟื้นความมั่นใจกลับมาได้แล้วนะครับหลังย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลนะครับ ดิทมาฮาแมนอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลไม่เชื่อว่าราฮิมสเตอร์ลิงครับจะสามารถฟื้นฟอร์มเก่งรวมถึงเรียกความมั่นใจกลับมาได้ในการมาเล่นกับอาร์เซนอลสตาร์ชาวอังกฤษอย่างสเตอร์ลิงกลายเป็นส่วนเกินของเอนโซมาเรสกาในทีมเชลซีจนสุดท้ายครับโดนปล่อยให้อาร์เซนอลยืมตัวใช้งานในซีซั่นนี้แต่ตลอด 7 เกมที่มีโอกาสลงสนามเจ้าตัวทำได้แค่ 1 ประตูกับ1แอสซิสต์ซึ่งเกิดขึ้นในเกมคาราบาวคัพที่ทีมเปิดบ้านชนะโบลตันไป 5-1 แม้ว่าจะยังเหลือเวลาในฤดูกาลนี้อีกมากแต่ในมุมมองของดิทมาฮาแมนไม่เชื่อว่าสเตอร์ลิงเนี่ยจะกลับไปอยู่ในฟอร์มที่ดีเหมือนสมัยที่เล่นให้กับลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้ได้นะครับ ฮาแมนก็กล่าวกับเฟรสกอร์เขาบอกว่า ผมหวังว่าเราจะได้เห็นราฮิมสเตอร์ลิงในแบบที่เราได้เห็นที่ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้แต่ผมไม่คิดว่าเราจะได้เห็นการเล่นในระดับนั้นที่อาร์เซนอล ตอนนี้เขาอายุ 29 ปีแล้วนะเขากำลังสูญเสียความเร็วและความอืดไป หากคุณดูฟอร์มของเขาเขาดูแย่ลงนับตั้งแต่ย้ายออกจากแมนซิตี้ผมสงสัยว่าเขาจะกลับมาได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง อันนี้คือสิ่งที่ดิทแมนแมนนะครับได้ เกิดข้อสงสัยได้เกิดคำถามในตัวของราฮิมสเตอร์ลิง ว่าไอ้น้องคนนี้มันจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับโอ้โหจะรื้อฟื้นฟอร์มเก่งเหมือนที่เล่นให้กับลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลได้ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้ได้ไหมตั้งแต่ออกมาจากแมนซิตี้เนี่ย ฟอร์มเป๋ไปพักใหญ่นะครับแล้วยิ่งมาอาร์เซนอลตอนนี้ครับ อายุที่มันเพิ่มขึ้นรวมไปถึงสไตล์การเล่นที่มองว่าอาจจะ ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นแล้วครับมันก็เลยกลายเป็นว่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้หรือเปล่าหลังจากนี้ สำหรับราฮิมสเตอร์ลิงครับในวัย 29 ปีทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์สเตอร์ลิงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทิ้งทวนกันที่ข่าวสารของเอริกเทนฮากกันหน่อยนะครับ ก็คือว่าเทนฮากเนี่ยให้สัมภาษณ์อะไรก็เหมือนว่าจะโดนโจมตีด้วยครับ บอกว่าเกมที่เจอกับสเปอร์เนี่ยมันแมนยูไม่ได้แพ้นะ แค่ตัวผู้เล่นน้อยกว่าอะไรเงี้ยฮะ โอ้ยแมนยูแพ้ยากจริงนะครับเทนฮากบอกไม่นับนะเกมที่แพ้สเปอร์ เอริกเทนฮากกุนซือของแมนยูขอปฏิเสธความไม่แพ้ต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์คาบ้าน 3-0 เมื่อปลายเดือนก่อนเพราะว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสโดนใบแดงแบบไม่สมควรนะครับปีศาจแดงแมนยูเนี่ยลงแข่งนัดล่าสุดในยูโรปาลีกครับนำก่อนบุกเสมอเฟเนบาเช่ 1-1 นะซึ่งเทนฮากแสดงความผิดหวังแต่มองโลกในแง่ดีทีมของเขาเนี่ยแพ้ยากนะครับ ซีซั่นนี้เนี่ยแมนยูปราชัยไปแล้ว3จาก8นัดแรกในลีกโดยล่าสุดคือเกมกับสเปอร์ซึ่งบรูโน่ เฟอร์นันเดสโดนใบแดงท้ายครึ่งแรกและเทนฮากเนี่ยถูกถามเพิ่มเติม เทนฮากก็ให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่า ผมปฏิเสธเกมกับท็อตแนมเพราะเราเหลือ10คนระหว่างกำลังตามหลัง 1-0 ต่อมา FA ตัดสินยกใบแดงนั้นดังนั้นผมไม่สนใจเกมกับท็อตแนมสเปอร์เลยแม้แต่น้อยมันไม่ใช่การประเมินทีมอย่างยุติธรรมเพราะเกมนั้นเราไม่มีโอกาสกลับมาได้ แต่คุณสามารถเห็นถึงจิตใจนักสู้และความมุ่งมั่นที่จะคว้าชัยชนะของทีมทั้งในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดนัดเยือนฟุตบอลยุโรปที่ยากลำบากกับปอร์โต้และเฟเนบาเช่ แต่เกมกับสเปอร์ผมไม่นับนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เอริกเทนฮากครับไม่ยอมรับบอกว่าแพ้ยากจริง ขอไม่นับเกมที่แพ้ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ถือว่าเกมนั้นไม่แพ้นะเพราะว่าบรูโน่มันมาโดนไล่ออกแบบ มันไม่น่าโดนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เทนฮากให้สัมภาษณ์ล่าสุดครับก็ถือว่ายังเสียงแข็งปากแข็งอยู่ครับยังไม่ยอมรับผลงานนะทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับสำหรับสถานการณ์ของเอริกเทนฮากอยู่ต่อหรือพอแค่นี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับควรไปได้หรือยังก็คอมเมนต์เข้ามานะ ก็ฝากไว้ด้วยไปติดตามกันหน่อยครับสำหรับท้องตึง Channel ครับช่อง YouTube ช่องกินผมเองนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามประมาณ100กว่านะครับ120กว่าคนก็ไปกดให้มันถึง500คนหน่อยนะครับ ฝากไปกดหน่อยนะครับผมนะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนจริงๆนะครับไปกดให้หน่อยครับผมจะพาทุกท่านทุกคนไปกินอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็กินอะไรก็จะเอามาเปิดเผยให้ดูนะครับก็ไปดูกันบ้างก็ได้นะครับแต่ไปกด sub ให้ผมหน่อยนะครับรักทุกคนเหมือนเดิมเสมอจัดไปครับจัดไปยาวๆเลย